สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนค่ะ สวัสดีชีวิตดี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 สวัสดีจากเพจ Maemod Trader เปลี่ยนเงินโลกมาเป็นเงินเราค่ะทุกคนค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ วันพุธที่ 2 เดือนกรกฎาคมนะคะ วันนี้เป็น วันประกาศนะคะ อัตรานะคะที่ว่างสำหรับ การจ้างงาน นะคะ กับสหรัฐอเมริกาหรือเรียกว่า ADP Non-farm ADP Non-farm นะคะ Automatic Data Processing นะคะ ADP แล้ว ADP ย่อมาจากอะไรเอ่ยนะคะ ย่อมาจากนะคะ <laughs> อัตราการจ้างงานนะคะ นอกภาคเกษตรกรนั่นเองนะคะ ซึ่งจะมีในทุกๆเดือนนะคะ ไปดูกราฟกันค่ะทุกคน นะคะ นี่นะคะ ก่อนข่าวจะออกนะคะ ไปดูที่ M1 เนาะ นะคะ กราฟเริ่มที่ นะคะทุกคน 38 นะคะ ดูซินะคะว่ากราฟจะเป็นยังไงเอ่ยนะคะ ทุกคนนะ นะคะ ก่อนข่าวจะออกกราฟของเราจะเป็นยังไงเอ่ยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ นะคะ ข่าวออกแล้วแต่ทำไมกราฟถึงนิ่งๆนะคะทำไม โอ้ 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 นะคะทุกคน นะคะ กราฟนะคะ นี่เลยนะคะทุกคนค่ะ โอ้กราฟกระโดดนะคะ กระโดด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  นี่ก็คือนะคะ แรงของ เวลาที่มีข่าวนะคะ กี่จุดเอ่ย38นะคะ38 38 39 40 41 42 43 44 600จุดนะคะ นะทุกคนนี่ก็คือนะคะ แรงของกราฟ นี่ก็คือ แรงของกราฟนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราไปดูตัวเลขนะคะว่าตัวเลขออกมายังไงเอ่ย นะคะโอ้ ตัวเลขออกมาน้อยกว่าคาดการณ์นะคะแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขด้วยเนาะจาก previous นะคะก็คือตัวเลขของเดือนที่แล้ว 29K นะคะหรือว่า 29,000 นะที่ว่างงาน forecast 99 นะคะแต่ออกจริงลบ 33 นะคะ จึงเป็นเหตุให้ ทองคำของเรานะคะ มีแรงวิ่งขึ้นโอ้นะคะ 47นะคะทุกคนโอ้ นะคะทุกคน ADP Non-farm นะคะ Employment Change คืออะไรนะคะ ชื่อเต็มๆ ADP Non-farm Employment Change นะคะ หรือ เรียกสั้นๆว่า ADP Employment Report นะคะแล้ว ADP คืออะไรเอ่ยนะคะ ADP เนาะเท่ากับ Automatic Data Processing นะคะเป็นบริษัทเอกชนยักษ์ใหญ่ในสหรัฐอเมริกาที่ทำระบบเงินเดือนนะคะ Payroll และบริหารทรัพยากรบุคคลนะคะ HR ให้กับบริษัททั่วประเทศนะคะ แล้วรายงานนี้นะคะมีความสำคัญอย่างไรบ้างนะคะเดี๋ยวนะ นะคะ คือนะคะคือจำนวนการจ้างงานใหม่ในภาคเอกชนก็คือยกเว้นภาคเกษตร ซึ่ง RDP นะคะก็คือ ซึ่ง Non-farm ที่จะมาวันพรุ่งนี้นะคะก็คือภาคเกษตร นั่นเองนะคะ แล้ว RDP นี้มีผลอย่างไรนะคะ กับ แรงวิ่งของกราฟ ก็นะคะถ้าเลขของ RDP นะคะเป็นเลขที่เรียกว่า ดีขึ้นนะคะ เลขมากหรือเลขเท่ากับคาดการณ์ก็จะทำให้ดอลลาร์นะคะ เงินดอลลาร์เนาะ มีเขาเรียกว่าดีขึ้นนะคะก็จะมีผลให้ทองคำของเรานะคะ ร่วงนะคะ ถ้าตัวเลขไม่ดีก็จะกลับกันนะคะทำให้เรียกว่านะคะ ทองคำของเราดีดขึ้นนั่นเองเนาะก็จะเป็นการสวนกันแบบนี้นะคะ ก็จะสามารถทำให้นะคะเทรดเดอร์เนาะ นะคะสามารถดูนะคะตัวเลขคาดการณ์นี้ว่าอย่างไรบ้างนะคะ ก็จะเป็นเขาเรียกว่า ระบบการเทรดตามข่าวนั่นเองนะคะทุกคนเนาะ นี่ก็คือ ADP Non-farm ซึ่งนะคะสำคัญเป็นตัวเลขสำคัญที่เทรดเดอร์นะคะต้องจับตา มองดูนั่นเองนะคะ เดือนนี้เนาะ ปรากฏว่านะคะตัวเลขออกมาเรียกว่าต่ำกว่าคาดนะคะจึงทำให้ USD อ่อนค่าทองก็เลยพุ่งขึ้นไปนะคะประมาณ 1,000 จุดเนาะ ไอ้นะคะ แต่ตอนนี้น้องไปชนแนวต้านนะคะที่ 3,348 นะคะทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูแอนก็ สิ้นสุดเพียงแค่นี้นะคะ เพราะว่า เนาะเทรดเดอร์การจะเป็นเทรดเดอร์นะคะ กราฟจะวิ่ง มากวิ่งน้อยก็ขึ้นอยู่กับตัวเลขเศรษฐกิจต่างๆด้วยนั่นเองนะคะทุกคนค่ะ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่อยากวิเคราะห์ข่าวเป็นนะคะ เขาเรียกว่าระบบการเทรดตามข่าวหรือ Fundamental นั่นเองเนาะก็สามารถนะคะเรียนได้จาก MTM The Professional Academy of Traders นะคะทุกคนแล้วสามารถ อยากจะเรียนติดต่อช่องทางไหนก็ติดต่อนะคะ ช่องทางนี้เลยนะคะที่คุณกำลังฟังอยู่นะคะ เขียน inbox ทักกันมานะคะหรือว่าติดต่อทางช่อง LINE ได้เลยนะคะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ครูแอนนี่ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย